สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมเปรี้ยว ดัชมิลล์พลัสนะครับตัวนี้เป็นสูตรผสมโปรไบโอติกแล้วก็วิตามินซีสูงนะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะมันขายสิบห้าบาทนะครับดัชมิลที่มีขวดขนาดนี้รุ่นทั่วไปขายสิบบาทเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับที่เขาเพิ่มมาห้าบาทเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เขาทำมาสองรสชาติด้วยกันนะจ๊ะกับสีเขียวนะครับเป็นสูตร honey lemon และถ้าเกิดเป็นสีม่วงก็เป็นสูตรพรุนนะครับก็เดี๋ยวเราลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างซึ่งสองอันประกอบเนี่ยเท่ากันนะครับของทั้งสองตัวนั่นก็คือว่าเป็นโยเกิร์ตนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวงเล็บน้ำนมโคขาดมันเนย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นมผงเต็มมันเนย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นมผงขาดมันเนย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้ก็ถือว่าไม่สูงนะเพราะน้ำตาลแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินซีนะครับได้มา ศูนย์จุดศูนย์สามสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วัตถุให้แทนความหวานนะครับโอเคมีเท่านี้ละจ้ะก็จะมีกลิ่นนะครับ honey lemon แล้วก็พรุนเอาตัวไหนก่อนดีนะอ่ะ honey lemon ก่อนแล้วกันนะครับ ดูสิขายแพงขึ้นมาห้าบาทนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแตนแตน เพียงขยับขวดแล้วนะอ่าแกงมาแล้วจ๊ะเทลงไปนะครับปึ๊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 บ โอเคสีมันโยเกิร์ตทั่วไปเฮ้ยเฮ้ยแต่ตอนเทนะ เหมือนกับมีความข้นมากกว่าเดี๋ยวลองชิมนะครับรสชาติจะข้นมากกว่าหรือเปล่า โอเคนะกลิ่นก็แบบ ถ้าเพี้ยนหลับตานะครับแบบกลิ่น น้ำผึ้งอ่ะกลิ่นเลมอนยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่กลิ่นน้ำผึ้งชัดเจนโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ใช้ได้นะ ตัวเนี้ย ขายสิบห้าบาทใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณเทียบตัวกับตัวสิบบาทนะ ในส่วนที่มันเป็นความข้นนะครับเฮ้ลองดูนะครับนี่พี่ให้ดู นี่เทลงมาเหมือนกับข้นกว่าแล้วเวลาเรากินเนี่ยเนื้อของโยเกิร์ตก็ข้นกว่านะ แต่ข้นกว่าไม่น่าจะถึงสิบห้าบาทถ้าไอตัวโยเกิร์ตขวดละสิบบาทนะครับไอตัวเนี้ยความข้นมาเนี่ยพี่อันให้เลยประมาณสิบสองหรือสิบสามบาทไม่ถึงสิบห้าบาทอันนี้นี่คือในเนื้อของเนื้อของเนื้อโยเกิร์ตนะ ส่วนในรสชาติเนี่ย honey lemon จริงๆนะก็คือว่าเป็นรส ของน้ำผึ้งนำนะครับแล้วก็มีเลมอนเลมอนไม่ใช่มะนาวนะเลมอนของฝรั่งคือหวานแล้วก็ เปรี้ยวนะครับมีความเปรี้ยวความหวานตัวนี้มันเป็นแบบโทนออกหวานๆนะครับก็คือ แต่ไม่ได้หวานมากไงเพราะน้ำตาลมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบ ตัวเนี้ยเพื่อกินเพื่อความหวานหวังว่ามันจะเปรี้ยวหวานไม่ใช่นะครับมันออกแบบเชิงหวานของน้ำผึ้งและเชิงหวานของเลมอนนะครับโอเคคราวนี้ลองมาชิมกับตัวนี้นะจ๊ะกับพรุนนะครับนี่เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแตรนแตรน โอเคครับอย่างแรกนะครับ อ่ะ นะจ๊ะขวดสีม่วงนะครับแต่ว่า อันนี้ก็ยังสีขาวเหมือนเดิมนะจ๊ะคราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะเฮ้ยทำกลิ่นได้ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับกลิ่น smooth ค่อนข้างจะดีเป็นกลิ่นพรุนที่หอมโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดี คือ กินไปแล้วอ่ะรู้สึกถึงความเป็นน้ำของกลิ่นลูกพรุนออกมา ซึ่งโอเคทำใช้ได้ทำใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็เนื้อของโยเกิร์ตมีความเข้มข้นนะครับ ก็และสำคัญไม่หวานมากด้วย คือทั้งสองตัวเนี้ย สิ่งที่ต่างกับตัวทั่วไปในราคา สิบ บาทนะครับหนึ่งคือ ความเป็นเนื้อของโยเกิร์ตนะครับที่เรากินนมเปรี้ยวอ่ะจะมีความเข้มข้นมากกว่านะครับสองนะจ๊ะ สองตัวนี้พี่อันชอบเหมือนกันคือมีความหวานน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้น้อยกว่ามากนะ ถ้าเกิดของราคา สิบ บาทมันหวาน สิบ นะครับไอ้นี่ก็หวานประมาณ เจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นความหวานที่ แต่ก็ยังน้อยลงอ่ะยังน้อยลง และก็อย่างที่สามครับก็คือเรื่องของกลิ่นเนี่ยเออค่อนข้างที่จะ smooth นะครับทำได้ดีกว่าไอ้พวกราคา สิบ บาทนะครับ แต่นะครับถ้าหลับตากินนะให้ประมาณ สิบสอง สิบสามอ่ะเออนี่มันขาย สิบห้า บาทอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณขาย สิบห้า บาทไงเราคุณขายแพงกว่าขึ้นมา ห้า บาทอ่ะเราก็อยากจะได้ให้เนื้อโยเกิร์ตที่เข้มข้นกว่านี้นะครับ ก็ แต่ว่าก็ถือว่ากินประโยชน์แล้วก็ รสชาติเป็นไปแล้วกันครับ ก็ถือว่าเนื้อโยเกิร์ตก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นและใช้ได้อยู่ โอเคครับเพื่อจากการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ